รู้ทียากจะดิ้นรนหนีไปได้
เห็นที่ไหน
เห็นตรงนี้
ประสาทสัมผัสด้านการมองการดมกลิ่น
ตรงนี้มันจะชัดกว่านะ
การได้ยิน
เดี๋ยวเขาให้ดูตรงนี้ค่ะ
และขากรรไกรลักษณะพิเศษ ทำให้ทีเร็กซ์เป็นนักล่าที่น่าสะพรึงกลัว
ไม่ใช่ตรงนี้
หายไปแล้ว
พ่อจะกลัวอ้าวโหไม่ เพราะว่าเราก็พยายามจะทำความเข้าใจตามที่เขาบอก
เราก็กลัวจะหลงทาง
เราก็กลัวเราจะหลงทางไม่หลงปากปั๊มใช่ปะ
อันนี้อะไรมองไม่ชัดเลยไปต่อ ไปต่อกันค่ะ
รอน้องกอไผ่เจ๊กอไผ่ดูอะไรคะ เจ๊กอไผ่ดูอะไร ข้างในคืออะไรอะเจ๊
สิ้นยุคไดโนเสาร์ เมื่อกี้หนูเห็นหนู
นี่ไงมาแล้ว
เขาบอกสิ้นยุคไดโนเสาร์ ก็จะมีหนูเกิดขึ้น
เอา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูให้
แค่นี้มีมีหนูวิ่งผ่านหมดแล้ว
อ๋อเขาบอกสิ้นยุคไดโนเสาร์ก็มีไอ้หนูจะได้
พ่อได้อะไรมั่งคุณพ่อ คุณพ่ออธิบายให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่ได้เลยเลยค่ะ เขาไม่เผลอ หยิบไป